สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KMC Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆ ในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
ข้อ 16 ในห้องเรียนห้องหนึ่งมีอัตราส่วนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงเท่ากับ 4 ต่อ 3 นะครับ โจทย์เขาบอกมานะครับ เมื่อมีนักเรียนชายลาออก 4 คน และมีนักเรียนหญิงเข้ามาเพิ่มอีก 3 คนทำให้อัตราส่วนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิงใหม่ เท่ากับ 8 ต่อ 9 โจทย์ข้อนี้ถามว่าแล้วข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เอาแบบว่าของเดิมก่อนนะครับเดิมนะครับ เดิมเนี่ยอัตราส่วนของชายต่อหญิงนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ 4 ต่อ 3 นะครับ 4 ต่อ 3 นี่คือในลักษณะของอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วน ก็ เวลาเราจะเปลี่ยนจากอัตราส่วนให้เป็น จำนวนคนจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีตัวเลขอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เอามาคูณนะ ซึ่งเราไม่รู้นะครับ พี่ก็จะกำหนดให้เป็นตัว A แล้วกันนะครับ ดังนั้นเราจะรู้ว่าของเดิมเนี่ย ของเดิมนะครับ เดิมเนี่ยจะมีจำนวนผู้ชายจริงๆนะครับ เป็นจำนวนคนก็คือ เป็น 4A แล้วกันนะครับสมมุติว่าเป็นตัว A เอามาคูณครับ 4A คนนะครับ แล้วก็ของผู้หญิงนะครับ ของผู้หญิงก็จะเป็น 3A คนนะครับ แล้วเขาบอกว่าเมื่อมีนักเรียนชายลาออก 4 คนหมายความว่าอะไรครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นของใหม่แล้วนะครับ นี่คือของเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ดูอันใหม่บ้างนะครับ แบบใหม่นะครับ ก็คือ ผู้ชายย้ายออก 4 คนนะครับจำนวนผู้ชายจะเหลือเท่าไหร่ครับ 4A ลบออกไป 4 คนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็จะมีเท่าไหร่ครับ เพิ่มอีก 3 คนนะครับ ก็จะเป็น 3A นะครับ บวกอีก 3 คน โอเค เขาบอกว่า ถ้าเกิดการลาออกไป 4 แล้วก็ในส่วนของผู้ชายนะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย ย้ายเข้ามาเพิ่มอีก 3 คนนะครับ ทำให้อัตราส่วนอันใหม่ชายต่อหญิงนะครับ เป็น 8 ต่อ 9 นะครับ โอเคนะครับ น้องก็เอาของใหม่มาเขียนนะครับ ของใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ ของผู้ชายนะครับกับของผู้หญิงนะครับ ชายต่อหญิงจะเป็น 8 ต่อ 9 นะครับ ก็เขียนออกมาเลยนะครับว่าคือ 4a ลบ4ส่วนด้วยอะไรครับ 3a บวก3นะครับ ก็จะเป็น 8 ต่อ 9 นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็พี่สังเกตนะครับว่า ตรงนี้นะครับเราสามารถดึงเลข4ออกมาได้ครับแล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถดึงเลข3ออกมาได้นะครับดึงเลยนะครับ 4a ลบ1นะครับดึงตัวร่วมนะครับข้างล่างก็ดึงได้3นะครับ a บวก1นะครับเท่ากับ8ส่วน9หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้วิธีคูณไขว้นะครับน้องคูณไขว้ขึ้นไปนะครับ คูณไขว้นะครับ ได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ก็จะเป็น4คูณ9แล้วก็คูณกับ a ลบ1นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น3คูณ8นะครับแล้วก็คูณกับ a บวก1นะครับ ย้ายขึ้นไปคูณนะครับคูณไขว้ ต่อไปน้องลองสังเกตนะครับว่าเลข4มันสามารถตัดกับ8ได้นะครับ4 2 8นะครับก็จะได้ออกมาเป็น9แล้วก็ a ลบ1เท่ากับ 6a บวก1นะครับ กระจายเลข9เข้าไปนะครับ 9a ลบ9เท่ากับอะไรครับ 6a บวก6นะครับ ย้ายข้างนะครับได้ 3a เท่ากับ 15a ก็เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ a จะมีค่าเป็น5นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าอะไรครับ ตัว a ที่เรามาคูณเนี่ย นี่นะครับตัว a ที่เรามาคูณเพื่อให้เป็นจำนวนคนจริงๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับคือ5นะครับA คือ5นะครับทีนี้ลองมาอ่านโจทย์กันดูนะครับว่าโจทย์ข้อ1เขาบอกว่าอะไรครับช้อยข้อที่1นะครับ เขาบอกว่าอัตราส่วนของนักเรียนชายเดิมชายเดิมต่อชายใหม่ลองดูซิชายเดิมมีกี่คนนะครับ ลองดูนะครับชายเดิม เราบอกว่ามันมี 4a คนนะครับก็คือเอา4คูณ5นะครับ a เราหามาได้5นะครับ4คูณ5ได้20คนนะครับนี่คือชายเดิมนะครับแล้วก็ ชายใหม่นะครับชายใหม่อยู่ตรงไหนชายใหม่อยู่ตรงนี้นะครับก็เอา4คูณ5ลบ4นะครับได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ16คนนะครับ16คน แสดงว่า ชายเดิม ต่อชายใหม่เป็นเท่าไหร่ครับลองดูนะครับชายเดิมต่อชายใหม่ก็เป็น20ส่วน16นะครับ ตัดดูนะครับ4 5 20 4 4 16นะครับได้5ต่อ4นะครับหมายความว่าข้อ1ผิดนะครับข้อ1เราจะไม่กานะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับข้อ2เขาบอกว่าอะไรครับอัตราส่วนของนักเรียนหญิงเดิมนะครับ นักเรียนหญิงเดิมลองดูซิหญิงเดิมนะครับ หญิงเดิมมีเท่าไหร่ก็เอา3คูณ5ได้15นะครับหญิงเดิมเนี่ยมี15คน หญิงใหม่นะครับหญิงใหม่มีเท่าไหร่ หญิงใหม่ก็5คูณ3บวก3นะครับได้เท่าไหร่ครับ18คนนะครับ หญิงใหม่มี18คนนะครับก็เอาหญิงเดิมส่วนหญิงใหม่นะครับหญิงเดิมคือ15หญิงใหม่คือ18นะครับ ก็ลองหารกันดูนะครับ3 5 15 3 6 18 5ต่อ6เจอแล้วนะครับข้อนี้เราก็ตอบข้อที่2นั่นเองนะครับหญิงเดิมต่อหญิงใหม่นะเป็น5ต่อ6นะครับ โอเคนะครับส่วนข้อ3เนี่ยช้อยข้อ3เขาบอกว่าเดิมนะครับ เดิมนักเรียนห้องนี้ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด36คน จริงหรือเปล่านะครับเดิมนะครับดูนะครับเดิมนะครับมีนักเรียนอยู่กี่คนครับ35คนนะครับดังนั้นข้อ3ก็ผิด ส่วนข้อ4บอกว่าอะไรครับปัจจุบันมีนักเรียนในห้อง33คนนะครับปัจจุบันก็คือแบบใหม่นะครับแบบใหม่เนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ครับ34คนนั่นเองนะครับดังนั้นข้อ4ก็ผิดนะครับ ข้อ16ก็เลยตอบข้อที่2นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่16เนี่ยก็ฝึกทำกันดูนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ